กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck Gimmick Puppet หรือตุ๊กตาต้องสาบกันบ้างนะครับ โดย deck นี้จะเป็นอะไรที่ดีมากถ้าเราให้โฟเล่นนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับผมโฟต้องควรมีเลเวลอย่างน้อย ยี่สิบ ทำไมต้องมีเลเวลอย่างน้อย ยี่สิบ ครับผมหลักๆเลยคือเราต้องการ skill ครับ skill นี้นะครับผมจะเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะ ซึ่งจะได้มาตอนเราเล่นโฟเลเวลถึง ยี่สิบ นะครับทำการเลือกการ์ดนะครับผม เลเวลแปดครับ Gimmick Puppet monster จากในมือหรือใน deck นะครับผมนำลงสุสานจากนั้นทำการเรียก Gimmick Puppet อ่า Gimmick Puppet ขอเรียกเป็นตุ๊กตาต้องสาบกันละกันนะครับเรียกอ่าตุ๊กตาต้องสาบนะครับผมม้าหนึ่งตัวครับผมจากนอก deck เสกมาจากนอก deck เลยเข้ามาในสนามนะครับอ่าและถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกต์นี้ครับผมนะ อ่าเราจะสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ครับผม monster ใน deck เรา extra deck ของเรานะครับผมต้องไปใช้ต้องเป็น monster ที่เกี่ยวกับ Gimmick Puppet monster หรือไม่ก็เป็นการ์ดสายธาตุมืดครับผมที่เป็น number เท่านั้นนะครับนะโอเคนะครับ ม้าเอฟเฟกทำอะไรได้อ่ะโอเคนะมาต่อนิดหนึ่งกันแล้วกันเราสามารถเลือกทำลายการ์ดตุ๊กตาต้องสาบในสนามของเราหนึ่งใบจากนั้นอัญเชิญ monster ตุ๊กตาต้องสาบ หนึ่งถึงสอง ใบจากในมือของเราได้มาเลยนะครับก็เป็นตัว start combo ที่ดีมากๆเลยนะ อ่ะเรามาดู deck กันก่อนนะครับ deck ครับผมอย่างแรกเลยผมบอกไว้ก่อนนะอีกย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือเอฟเฟกต์นี้จะสามารถใช้ได้คือใน deck ของเรานะครับผมต้องเป็น deck theme ตุ๊กตาต้องสาบเท่านั้นและ extra deck ของเรานะครับผมต้องเป็นได้แค่การ์ดธาตุมืดที่เป็น number เท่านั้นซึ่งธาตุมืดที่เป็น number เนี่ยก็จะเหลือแค่อ่าที่น่าสนใจก็คือในส่วนของแมงมุมครับผม number เจ็ดสิบซึ่งยอมรับว่าขี้โกงมากอ่ะถัดมานะครับอันนี้ก็เป็นพวกตุ๊กตาธาตุมืดเช่นเดียวกันนะแล้วก็เป็นในส่วนของอ่าตุ๊กตาต้องสาบธาตุมืดนะครับผมตามเงื่อนไขครบนะครับ มาดูการ์ดแต่ละใบกันดีกว่านะครับ อ่าใบแรกครับผมเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติเราสามารถเลือกเป้าหมายตุ๊กตาต้องสาบในสุสานของเราหนึ่งใบนะครับผมอัญเชิญเข้ามาสนามในสภาพตั้งป้องกันเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ในสุสานฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์การ์ดได้นะครับผมช่วงที่อ่าตุ๊กตาต้องสาบของเรากำลังใช้เอฟเฟกต์ใน turn นี้นะครับก็เป็นการ์ด start combo ขุดจากสุสานครับผมเพื่อมาทำการอัญเชิญ Xyz ต่อได้หรือจะเป็นในส่วนของการ์ดที่รีมูฟในสุสานครับผมเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามใช้เอฟเฟกต์คั่นนะครับผมตอนที่เรากำลังอัญเชิญ monster เข้ามานะครับอ่ะประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นการ์ด combo สองอันเลยนะครับ เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษครับผมจากในมือโดยการทิ้งตุ๊กตาต้องสาบได้นะครับจากนั้นนะครับผมหากการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเลือกเป้าหมายการ์ดที่ตุ๊กตาต้องสาบของเราที่ควบคุมอยู่ได้ใน turn นี้นะครับก็เป็นการ์ดที่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้และก็ป้องกันเอฟเฟกต์ครับผมจากฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับอ่ะก็แน่นอนครับผมมีสามใส่สามนะครับส่วนต่อไปครับผมเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานอ่าขอย้ำอีกรอบหนึ่งการ์ดใบนี้สำคัญมากนะครับผมสำคัญมากๆเลยนะเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถรีมูฟตุ๊กตาต้องสาบในสุสานของเราใบอื่นนะครับผมเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากสุสานได้ อ่าและการ์ดใบนี้ครับผมจะเป็นวัตถุดิบนะครับผม Exit ให้กับ monster สายของตุ๊กตาต้องสาปเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าเราจะใช้ใบนี้เป็นการ Exit นะครับผมเราสามารถเลือกได้แค่สองใบนี้เท่านั้นนะครับนี่สามารถเชิญการ์ดได้แค่สองใบนี้เพราะว่ามันมีเลเวลแปดแค่สองใบนะครับไม่สามารถจะใช้เป็นตัวส่วนประกอบในการอัญเชิญตัวของ number ยี่สิบสองได้นะครับนะเพราะว่ามันต้องเป็นสายของตุ๊กตาต้องสาปเท่านั้นนะครับ ถัดมาครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามควบคุม monster และ monster ที่เราควบคุมทั้งหมดเป็นสายตุ๊กตาต้องสาปเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือได้ครับ ถัดมานะครับผมการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษจาก deck ได้ในหนึ่ง turn นะครับผมเราสามารถเลือกตุ๊กตาต้องสาปของเราหนึ่งใบที่เราควบคุมอยู่ครับผมการ์ดใบนี้จะเปลี่ยนเลเวลให้เท่ากับ monster ตุ๊กตาต้องสาปตัวนั้นนะครับนะก็ถือว่าเป็นการ์ดที่สามารถจะเปลี่ยนเลเวลตัวเองได้ตามใจชอบทำให้เราสามารถเล่นธีมเลเวลสี่หรือเลเวลแปดได้นะครับตัวนี้นะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษก็ตามเราสามารถอัญเชิญนะครับผม monster ตุ๊กตาต้องสาปจากบนมือแบบพิเศษลงมาได้เอฟเฟกต์นี้ทำงานได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งตัวนี้ก็เอามาแทนในส่วนของ monster เลเวลสี่นะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าการ์ดเราไม่ค่อยมีนะแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเรามีใบนี้ดีย่อมดีกว่าเสมอนะแต่ก็โอเคถือว่าใช้เป็นการต่อ combo ได้นะครับ อ่าโอเคครับผมต่อไปมาดูในส่วนของการ์ดเวทมนต์ครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่สำคัญอีกใบหนึ่งเลยนะครับเราสามารถรีมูฟตุ๊กตาต้องสาปในส่วนของสุสานของเรานะครับผมจากนั้น monster ที่เราควบคุมทั้งหมดนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นเลเวลที่ถูกรีมูฟนะครับผมตรงส่วนนี้เอฟเฟกต์นี้จะส่งผลแม้กระทั่งการ์ดใบนี้จะออกจากสุสานไอออกจากสนามแล้วก็ตามนะครับและถ้าเกิด monster ตุ๊กตาต้องสาปของเราถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายด้วยผลของฝ่ายตรงข้ามครับผมและตกลงสุสานนะครับเราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ดรีมูฟครับผมตุ๊กตาต้องสาปของเราหนึ่งใบนะครับผมอัญเชิญเข้ามาในสนามแบบพิเศษครับผมเอฟเฟกต์นี้ทำงานได้ turn ละหนึ่งครั้งนะครับเรียกว่าเป็นการ์ดที่ปล่อยไว้ให้อยู่ในสนามไม่ได้เลยนะเพราะว่าไม่งั้นอยู่มานี่รับประกันเลยว่าปวดหัวแน่นอน monster มันจะไม่ monster เขาจะเวียนมาเรื่อยๆครับ ถัดมานะครับผมทำการบูชายัญ monster level แปดของเราหรือสูงกว่าครับผมจากนั้นจั่วการ์ดสองใบข้อดีก็คือ deck เนี้ยส่วนใหญ่เป็นธีมเลเวลแปดและเช่นเดียวกันครับผมการ์ดใบนี้ไม่ได้ล็อกครับผมว่า turn ละหนึ่งใบดังนั้นเราสามารถจะใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ Enemy Control ครับผมก็เช่นเดียวกันนะครับผมทำการเลือกสองเอฟเฟกต์ครับผมเลือกทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะเป็นหนึ่งในการ์ดที่ถือว่าเหมาะมากสำหรับ deck นี้ครับต่อมาครับผมก็คือผงชูรสของ deck นี้ครับผมเติมนิดๆเพื่อความอร่อยนะครับก็คืออ่า Floodgate กับในส่วนของ Karma Cut นะครับผมสองใบนี้สองใบนี้อยู่ในสนามหรือมีติด deck นี้รับประกันว่าป่วนพอควรนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Monster Exit ครับผม Monster Level แปด สองใบครับในหนึ่ง turn เราสามารถทำการถอดครับผมอ่า overlay บนการ์ดใบนี้ครับผมจากนั้นวางเม็ดเคาน์เตอร์บนการ์ดทุกใบในสนามนะครับนอกจากการ์ดใบนี้ในช่วง end phase ครับผมของฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าในสนามเนี่ยมีเม็ดเคาน์เตอร์เท่าไหร่ขึ้นมานะครับผมก็ให้ทำลาย monster ตัวนั้นทิ้งซะนะครับผมนะและก็พอทำลายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะทำการยิง life point ฝ่ายตรงข้ามครับผมเม็ดละห้าร้อยครับผมไอ้เม็ดละสองร้อยห้าสิบครับผมตามจำนวน monster ที่ถูกทำลายนะครับ ก็เป็นการ์ดที่เอาไว้ ทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามที่เวลาที่ฝ่ายตรงข้ามมี monster พลังโจมตีเลเวลสูงออกมาได้นะครับนะและอย่างหนึ่งคือการ์ดใบนี้ไม่มี target นะครับผมดังนั้นการ์ดใบนี้ก็สามารถเอาไว้ต่อสู้กับพวกสายของอ่าลูน่าไลท์ก็ได้นะครับนะก็คือทำการถอดเม็ดปุ๊บวางเม็ดครับผมทุกใบในสนามที่หงายได้อยู่จบ turn ฝ่ายตรงข้ามปุ๊บลูน่าไลท์เขาก็ระเบิดตุ้มเรียบร้อยครับเราก็พอจะมีการ์ดเอาไว้พอสู้กับสายลูน่าเพราะว่า deck นี้ส่วนใหญ่เป็น target ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถัดมานะครับผมเลเวลแปด สองตัวเช่นเดียวกันสามารถทำงานได้ turn ละสองครั้งนะครับ turn หนึ่งสามารถใช้เอฟเฟกต์ได้สองครั้งในช่วง main phase เราสามารถถอด overlay บนการ์ดใบนี้จากนั้นเลือกเป้าหมาย monster ที่อัญเชิญแบบพิเศษนะครับผมของฝ่ายตรงข้ามทำลายทิ้งซะนะก็ถือว่าโอเค และถ้าเกิดการ์ดใบนั้นเป็น Xyz monster ก็จะทำการยิง life point ครับผมเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ตัวนั้นด้วยนะ monster level แปด สองตัวธาตุมืดนะครับผมต้องอัญเชิญโดยการ Xyz เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถอัญเชิญด้วยวิธีการอื่นได้ในหนึ่ง turn นะครับผมของใครก็ได้นะครับผมเราสามารถถอด overlay บนการ์ดใบนี้จากนั้นทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบเป้าหมายการ์ดหนึ่งใบที่หงายหน้าของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมหนึ่งใบนะครับทำการอ่า ปิดความสามารถนะครับผมปิดความสามารถการ์ดใบนั้นทิ้งซะและการ์ดใบนี้จะเปลี่ยนเข้าสู่สถานะตั้งป้องกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดเอาไว้เคาน์เตอร์ฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากนะและพลังโจมตีต้อง สี่พันห้าร้อย นะครับจัดว่าใหญ่มากๆเลยนะใส่ไว้สองใบนี่คือช่วยได้เยอะเลย monster level สี่ครับผมใส่ตุ๊กตาต้องสาปนะครับผมถอด overlay บนการ์ดใบนี้นะครับจากนั้นนะครับผมเลือกเป้าหมายการ์ดฝ่ายตรงข้ามสองใบ ทำการควบคุมการ์ด monster สองตัวนั้นนะครับ อ่าใน turn นี้และ turn นี้เราจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยนอกจากสาย monster ตุ๊กตาต้องสาปนะครับอ่าและก็ไม่สามารถสั่งโจมตีได้นะนอกจากสายของ monster Xyz เท่านั้นนะครับ โดยเราสามารถจะบูชยันการ์ด monster ตัวนี้จากนั้น monster ที่เราควบคุมทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นเลเวลแปดนะครับอ่าก็ แน่นอนครับผม monster level สี่ sac นะครับผมถอด overlay ควบคุม monster ฝ่ายตรงข้ามสองตัว sac การ์ดใบนี้ครับผมเปลี่ยน monster ที่ควบคุมสองตัวนั้นเปลี่ยนเป็นเลเวลแปดและก็อัญเชิญ monster Xyz เข้ามาไล่กระทืบครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน combo ที่น่ากลัวเช่นเดียวกันนะครับและเช่นเดียวกันครับผม number เจ็ดสิบนะครับผมก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราทราบกันดีว่าเป็นหนึ่งใน Xyz สามัญนะครับโอเคว่าแล้วก็มาดูกันดีกว่าครับว่า deck นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับยอมรับว่าค่อนข้างจะ อ่า combo เยอะจริงๆนะครับ combo เยอะมาก <laughs> อ่าแน่นอนครับผมเริ่มต้นก็ใช้เอฟเฟกต์ครับผมเอาการ์ดถมลงสุสานก่อนนะครับ อ่าฝ่ายตรงข้ามกันลงมานะครับ ถมลงสุสานให้เรียบร้อยนะครับผมสร้างม้า sac ทำลายม้าทิ้งลง monster สองตัวนะครับ จากนั้นเปลี่ยนเลเวลตัวเองครับผมเป็นเลเวลแปดจากนั้น sac ทิ้งครับ แล้วก็ดึงการ์ดครับผมในสุสานเข้ามาทำการอัญเชิญ Xyz ครับ หมอบการ์ดสองใบนะครับผมอ่าเปิดการ์ดหนึ่งใบนะเป็นเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับอ่าตีเข้าไปนะครับ Karma Cut นะครับฝ่ายตรงข้ามเป็น Enemy Control ตีคืนมานะครับ เสียดายไงไม่อยากลบถ้ามีหลายใบก็จะรีบูฟได้นะ อ่า ตีซ้ำไปนะครับผมคีโป้นะครับ อ่าผมมีทั้ง Karma Cut มีทั้งจอยนะครับ อ่าฝ่ายตรงข้ามติดเรียบร้อยนะครับผมจับ Karma Cut ทิ้งซะจบ จั่วการ์ดไปหนึ่งใบครับฝ่ายตรงข้ามเอาหมูดำนะครับผมป้องกันการโจมตีไปได้ ลงมาอีกใบนะครับ ลงไปนะครับผมอัญเชิญอีกหนึ่งตัวครับเปลี่ยนเป็นเลเวลสี่นะครับซึ่งเราจะเปลี่ยนเป็นเลเวลแปดก็ได้นะเพราะว่าเราก็สามารถเราใช้สามารถใช้การเวทมนต์ก็ได้แต่เอาไปเลเวลสี่ครับผมเพื่อเคลียร์ให้จบเลยแล้วกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ มีการ์ดเวทมนต์กับดักคอยช่วยขัดเกมฝ่ายตรงข้ามมันก็เป็นอะไรที่ดีนะไม่งั้นเนี่ยเพราะว่าเราอาจจะโดน one turn kill ก็ได้นะครับ และก็เช่นเดียวกันนะสามารถตัด combo ฝ่ายตรงข้ามได้ดีมาก ควรจะมีการ์ดตัด combo ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผมรวมถึงการ์ดส่วนตัวเราอ่ะไม่ต้องห่วงครับผมการ์ดต่อ combo เราเยอะมากดังนั้นเนี่ยเพิ่มการ์ดสักนิดหนึ่งรับรองว่า deck เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ฝ่ายตรงข้ามมีการ์ดสามสิบใบนะครับผมแต่เป็นสาย Thunder Dragon นะครับผมเล่นคู่กับยูเบลนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่น่ากลัวเหมือนกันนะอ่ะอัญเชิญมาอีกสองตัวนะครับ รีมูฟครับผมแปะสนามนะครับ เปิดการ์ดขึ้นมาแล้วหมอบอีกหนึ่งใบครับผมเราเริ่ม turn แรกไงไม่อยากจะทำบุกอะไรครับผมตั้งป้องกันเยอะๆไว้ดีกว่า Thunder Dragon นะครับ อ่าเกไลท์เก่งมากยอมรับ <laughs> อ่าขุดเข้ามาในสนามหวดอีกทีนะครับ อ่าฝ่ายตรงข้ามก็เรียกเข้ามาในสนามเช่นเดียวกันอาเซิร์ตนะครับผม อ่าเราก็เรียกเข้ามาในสุสานนะครับเข้ามาในสนาม ทำการ sac ทิ้งครับผมจั่วการ์ดอีกสองใบทำการอัญเชิญ Exit นะครับ แน่นอนครับผม sac ครับผมคุมควบคุม monster สองตัวรีมูฟทิ้งนะครับและอัญเชิญครับผม ลืมไปนะครับผมส่วนนี้ว่า monster ที่ใช้เอฟเฟกต์นี้คือสามารถตีได้แค่ Exit Monster เท่านั้นนะครับ อ่ะฝ่ายตรงข้ามก็ จั่วการ์ดเพิ่มเติมมือขึ้นมานะครับ ฝ่ายตรงข้ามยอมรับว่าใช้เล่นคู่กับเอฟเฟกต์ของยูเบลครับผมและเติมมือได้ดีมากนะของเราไม่มีมือแต่สุสานของเราเวียนได้เรื่อยๆครับนะก็เรียกว่าเป็นการเติมมือกับ replay จากสุสาน อ่าเขาก็ gain life ไปนะครับ หวดโดนไปนะครับ ตัวนี้น่าเสียดายนะที่ใช้ได้ส่วนเขาเป็นแค่อ่าต้องเป็นเล่นพวกตุ๊กตาต้องสาบเท่านั้นนะครับผม อ่าแล้วก็อัญเชิญเข้ามานะครับ ยิงทิ้งเลยครับตุ่มและตีซ้ำนะครับ อ่าแล้วก็หัวซ้ำนะครับ ขามาคัดจ้ะ อ่าฝ่ายตรงข้ามเขาว่าดีดหนีขึ้นมือได้นะครับ แต่เธอนี้เขาลงแบบพิเศษไปแล้วนะ อ่ะมาอีกทีนะครับดึงเข้ามาในสุสานนะครับ เห็นไหมต่อคอมโบเรามาสามารถไหลได้เรื่อยๆเลยนะ ลงไปนะครับเปลี่ยนนะครับผมเป็นเลเวลแปดครับพอเปลี่ยนเป็นเลเวลแปดขึ้นมาอัญเชิญครับผมซอมบี้เข้ามานะครับ และเช่นเดียวกันนะครับผมรีมูฟไปแล้วก็ถมสุสานต่อนะครับฝ่ายตรงข้ามเกณฑ์ก็เกณฑ์ไปนะครับอัดไปอีก สี่พันห้าร้อย นะครับ ต่างฝ่ายต่างก็มีมุกไปขอตัวเองนะครับ งานนี้สงครามรีมูฟครับผมตีไปคีโป้ครับ อ่า เราสามารถอัญเชิญ monster ตัวใหญ่ สี่พันห้าร้อย นะพลังโจมตีเราค่อนข้างจะสูงกว่านะครับและเช่นเดียวกันเรามีเอฟเฟกต์สามารถจะเคาน์เตอร์ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามรีมูฟเอานะครับ ลงมานะรีมูฟก็ gain life ต่อไปนะครับ อ่าอัญเชิญเข้ามานะครับ พยายามเลือกทำลายเรานะเราก็ปิดเอฟเฟกต์ครับไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามใช้เอฟเฟกต์ทำลายนะครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ sac ทิ้งนะครับจั่วอีกสองใบ ทำการดึงจากสุสานครับผมเข้ามา ต่อครับผมในส่วนของ Enemy Control นะครับ ที่ผมใช้เอฟเฟกต์ทำลายทิ้งเลยเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะคือ หลักๆแล้วครับก็คือฝ่ายตรงข้ามเขามีพวกไอ้นี้อยู่แล้วผมก็เลยรู้ปิดเกมไม่ได้นะ ฝ่ายตรงข้ามมีพวกไคลอยคีโป้อยู่แล้วนะดังนั้นผมก็เลยรู้ว่าเออปิดเกมไม่ได้ก็ทำลายมันทิ้งซะแล้วก็ระเบิดเวทมนต์ฝ่ายตรงข้ามทิ้งซะ อ่าลงมานะครับ อ่าจับคว่ำนะครับ อ่าเขาก็ทำลายเราไปนะครับผมเอฟเฟกต์ของเราก็กลับทำงานมาแปะซ้ำอีกทีหนึ่ง ฝ่ายตรงข้ามรีมูฟทิ้งการ์ดจั่วอีกครับ ลงมานะครับ จั่วการ์ดมานะครับ ผมก็ไม่เหลือ monster แล้วเหมือนกันนะหวดกันดิ้นนะครับผมต่างฝ่ายต่างหมดบุ๊กกันแล้วนะครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ อ่าตามนั้นแหละครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ เราก็ไม่เหลือบุ๊กอะไรแล้วนะฝ่ายตรงข้ามก็หมดบุ๊กเช่นเดียวกันนะครับต่างฝ่ายต่างหมดบุ๊กทั้งคู่ โอเคนะครับผมก็ตามนี้แหละนะ ต่อ combo กันมาเยอะจนวัตถุดิบมันหมดกันทั้งคู่นะครับอ่ะมาต่อกันเลยนะครับ ความจริงถามว่าได้ไหมได้นะเราก็แค่รีมูฟครับผมใช้การ์ดไปบนเปลี่ยนเป็นเลเวลสี่แล้วก็ต่อ combo ได้เหมือนกันนะ อ่าฮะ เริ่มต้นนะครับผมก็ถมสุสานก่อนเลยเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็ sac ทิ้งครับผมอัญเชิญสองตัวนะครับ เปลี่ยนเลเวลครับ ทำการ sac ทิ้งครับ แปะต่อดึงการ์ด อัญเชิญ Exit เลยครับ มอบในส่วนของ Enemy Control ทิ้งไว้นะ ตีหัวซ้ำนะครับ อ่าไข่มานะครับ ลงมานะครับผมเปิดสามใบนะครับ ลงมาเพิ่มอีกทีนะครับทำการแซกทิ้งครับเอาบูอายมานะ อ่าฟอร์ดครับผมตีนะครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับรีมูฟครับผม แซกทิ้งนะครับ ลงไปทีครับ ถอดสองเม็ดครับระเบิดครับ ตีซ้ำนะครับ ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับผมแล้วก็เป็นเด็กที่ เล่นและสนุกดีนะ อ่ะโอเคหมดละนะครับเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นเด็กที่เล่นง่ายแล้วก็สามารถจะ play การ์ดจากสุสานได้เรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของการจัด deck ดีกว่านะครับผมต้องบอกเลยว่า deck โฟร์นะครับผม deck ของตุ๊กตาต้องสาบเนี่ยแค่ up level โฟร์จนถึงเลเวลยี่สิบเนี่ยการ์ด key ก็ออกมาครบแล้ว แล้วถ้าเกิด up ถึงเลเวลสามสิบได้จะเป็นอะไรที่ดีมากครับผมเพราะว่าเราจะได้ใบนี้มาสองใบนะครับส่วนเวทมนต์อ่ะเอาจริงใส่แค่สองใบก็เหลือเฟือแล้วนะยอมรับว่าใส่สามใบมันโอเคไหมมันก็รู้สึกว่าจะเยอะไปนิดๆนะครับผมใส่สองใบเนี่ยวางในสนามใบเดียวก็แทบจะฝ่ายตรงข้ามก็แทบจะปวดหัวแล้วแต่ใส่สามใบได้ไหมก็ได้นะเพราะว่าแค่มีมันอยู่ในสนามเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็ทำอะไรลำบากแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูในส่วนของ การ์ดเพิ่มเติมนิดนึงนะ ว่าหาจากไหนบ้างนะครับผมอ่ะอย่างแรกครับผมก็หาในชุดของ Darknet Gimmick ครับผมตรงนี้ครับก็ชุดล่าสุดเลยนะครับผมของชุดนี้นายนะ อันนี้ก็มาจาก ล่าสุดหมดเลยครับผมที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์นะครับผมฟาร์มโฟให้ได้นะครับการ์ดที่เหลือก็เป็นการ์ดที่ฟาร์มจากโฟแค่นี้เราก็พอละที่เหลือก็ไปหาเปิดหาเอานะครับผมในส่วนของ deck ของ Darknet Gimmick ครับผมและก็การ์ด up level ครับผมของโฟนะครับส่วนการ์ดอื่นที่ต้องหาทั่วไปก็คือการ์ดจั่วการ์ด sac monster หนึ่งใบครับผมเลเวลแปดนะได้จากของรางวัลจากการตีโมคุบะครับผม drop จากโมคุบะนะ Enemy Control ครับผมอ่าอันนี้ก็ตีจากไคบะเอานะครับ และเช่นเดียวกันครับผม Floodgate คานาเดียนะครับผมพวกนี้ก็การ์ดกับดักสามัญนะครับผมเราก็ไปหามาตามใจชอบนะครับส่วน monster เช่นเดียวกันครับผมก็อยู่ในชุดเดียวกันนะครับผมก็คือในส่วนของ Damage Gimmick เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะหลักๆก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเป็น deck ที่จัดง่ายและก็จัดง่ายเล่นสนุกนะแล้วก็ถือว่าเป็น deck ที่ป่วนประสาทครับผมแก้เกมค่อนข้างเวลาเจอนี่ปวดหัวเอาเรื่องเหมือนกันนะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผมคลิปหน้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ